ามวานผมก็ไม่ขึ้น
ผมทั้งนั้นเลยเนี่ย
รักสีเกตป๋าจับ
โอ้โห โอ้โห
ป๋าถอยพวกนี้
เดี๋ยวผมบอกเจกองค์ไหนแท้เจกก็เอาไปขายใครก็ได้เดี๋ยวผมบอกราคาไปด้วย
เอา
ดีไหม
สบายใจแล้ว
ก็ได้
แล้วคุณพจน์ไม่เอา คุณพจน์ไม่เอา
คือวันนี้ถ้าเจกจะซื้อขายกับผมอ่ะเจกต้องทำการบ้านมาบ้างเจกพร้อมจะเขียนแต่สิ่งที่สำคัญ เจกจะต้องไปปรึกษาเจกต้องไปดูราคาเจกต้องไปเทสราคาใหม่อีก คนที่เขาซื้อขายกับผมอ่ะ
ไม่ต้อง
เนี่ยเขาคุยกันเขาเงินกลับ
ผมพูดได้เลยไม่ต้องเช็ค
เจกขายเท่าไหร่อ่ะผมถึงถามบอกเจกให้ผมทำยังไง มันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย
องค์ไหนองค์ไหนอ่ะ
นี่ไง
เบอร์สิบเอ็ด
อืม เจกกลางโพยเลยซื้อขายกันแบบสองคำรู้เรื่องกันแล้ว
สองหมื่นห้า
เฉพาะพระเหรอ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ทั้งพระทองทั้งทั้งพระทั้งทอง
อ่าให้คุณเลยนั่นแหละผมมันเล่นง่ายๆคุณพจน์ไม่เคี่ยวเรา
โอเคผมเข้าใจนี่เจ็บเปิดโพยเลยอันนี้เท่าไหร่
สามหมื่น อ่า
อืม
ให้คุณอย่างนี้เลย
ครับ
ผมไม่ใครดูก็คือจบคนนั้นเพราะว่าพระผมไม่มีต้นทุน
อืม
ผมกลัวมันเจ๊ คุณผม
อ๋อเราเฉพาะซื้อผมจะซื้อเฉพาะแท้อยู่แล้วเจ็บไม่ต้องไปกังวล ผมดูแท้ผมก็ซื้อตามแท้ แต่ที่ผมพูดกับเจกเนี่ยผมพูดจากใจจริงๆนะ
ผมผมถึงจะเอาเบอร์ไว้อะเพราะว่าเดี๋ยวหลานมันถามผมแล้วผมตอบมันไม่ได้ผมจะได้จำได้ว่าอันไหนเท่าไหร่อันไหนเท่าไหร่ คุณดูไว้แท้อย่างเดียวราคาคุณจดจบกับผมได้แน่เพราะผมจะจดเบอร์ทองก็หลายตังค์นะ
เข้าใจเจกคู่นี้ห้าหมื่นแล้วกันนะครับอันนี้เจกขายได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อันนี้มันทองเก้าเก้า เพราะมันถ้าเป็นของในหลวงกับราชินีมันจะเบอร์เจ็ด
อันนี้ไม่แท้
ซื้อได้ผมหมดอะ ถ้าผมเอาให้ครับเจ้าไหนคุณซื้อได้แน่นอนคุณพจน์คุณไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
ผมพอรู้ราคาคุณกำไรแน่นอน ผมพูดแค่เนี้ย
รู้สึกเยอะอย่าง
ผม เอ่อผมไม่มีทุนผมถึงบอกว่าผมเล่นกับคุณเจตนามาโดยเฉพาะ
รู้สึกเยอะ อืม เข้าใจ
ถามว่าผมรู้จักไหมคนรู้
รู้โอ้ทำมาขนาดนี้ไม่รู้ได้ไงอ่ะทำมาขนาดนี้นี่
ไม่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 ผมไม่เอาไม่เอาพระเหียจงเหียจับพวกเนี้ยบางลำพูรู้จักหมด
เป๊ะ โอ้นิสัย แต่ละคนที่พูดมานี่
รุ่นแรกๆทั้งนั้น
แต่ละคนที่พูดมานี่ ผมใช้คำว่าปรมาจารย์ผมทั้งนั้นเลยเนี่ย
รักสีเกตที่สนิทกับคุณก็รู้จัก
โอ้โห โอ้โหรักสีเกต
แหม แต่ผมถึงไม่อยากถามว่าถ่ายรูปไหมผมไม่เอา
ใช่รักสีเกต โอ้โห
ป๋าจับ
โอ้โห
เซียนเมืองนนท์
แต่ละคน โอ้โห
โอ้ป๋าถอยพวกนี้
โอ้โห
ตั้งแต่ยังตู้อยู่ตรงนั้นอ่ะอย่าไปเอ่ยชื่อผมไม่เอา
อ่าฮะ ปรมาจารย์ผมทั้งนั้น
ทั้งหมดเนี่ยแสนสี่เลย ถ้ามันแท้คุณกำไรอยู่แล้วแต่ผมไม่สนใจผมไม่ได้
ไม่ใช่รู้สึก เมื่อเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้อันนี้ห้าสิบห้า อันนี้ อันนี้ เมื่อกี้อันนี้ห้าสิบห้า ที่เจ็ดปีอะนะเจ็ดก็เป็นแสนสองห้านะ แสนสาม เจ็ดเจ็ดสิบใช่ป่ะเจ็ดสิบก็แสนสองห้าอยู่นะนี่เจ็ดเพิ่มให้ผมมาเป็นแสนสี่แล้ว เอา
คุณมีกำไรนะ
ไม่ใช่มีกำไร
เอาที่คุณสบายใจแล้วกันอ่ะ
เอาเอาเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วกันนะเจ๊นะ
แสนสองมันจะได้ไม่มีเศษ
นี่ก็เต็มเหนียวแล้ว เต็มไปเต็มเต็มถ้าถ้าสวยๆมันได้แต่นี่เหรียญผูกมาแล้ว
เออ
เหรียญผูกมาแล้ว
อ่ะก็
ตอนนี้มันก็เป็นอาชีพผมแล้ว
อ่ะตรงนี้ผมให้คุณแสนสองห้าไม่มีอะไรอีกใหญ่
ครับ เอ้ย แสนแสนหนึ่งห้าเจ็ดแสนหนึ่งห้าแสนหนึ่งห้า
เท่าไหร่ก็ได้สำหรับ
โอเคโอเคได้ครับ อย่างที่เจ็ดพูดอ่ะผมก็อยากทำงาน
ราคาทองเท่าไหร่คุณว่ามาผมก็ขาย
อันนี้ต้องเท่าไหร่อ่ะเด็กอันนี้เท่าไหร่เบอร์เจ็ดเท่าไหร่เบอร์หกเท่าไหร่
แปดหมื่นห้าได้ไหม อย่าหลอกผมนะถ้าหลอกกันนะผมโกรธนะที่ภาพศตวรรษ
เจ๊ก็กลับไปฟัง
ถ้าเก๊ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก๊ขายเอาเก๊ขาย
ไม่เก๊อยู่แล้ว อ่าฮะ
แปดหมื่นห้า
ว่ามีเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผมได้เจ็ดหมื่นหก
จัดไป เอาให้หมดเอาให้หมด
เจ็ดหมื่นหก
ผมขี้เกียจเหลือไปพญาไม้
ได้ครับ
งามงามวานผมก็ไม่ขึ้นเอ้ยหลวงพ่อรวยนี่น่าจะแท้นะมีเพชรมีทองด้วย
เอาคิด อันอันนี้แท้แต่ว่าด้วยค่างานเนี่ยเจ็บก็ไม่แพงแล้ว
ได้มันราคามันลงไม่งี้พระอย่างเดียว
ใช่เพราะว่านี้ จมูกเขาเป็นรอยยุบเข้าไปเลย
สองหมื่น
อัน อันอันนี้เท่าไหร่นะเจ๊
หมื่นหก อันเดียวนะไอ้นี่คู่ไอ้นี่คู่นี่ตีคู่เมื่อกี้เจ็ดหมื่นหก แต่ยี่ห้าศตวรรษอ่ะไม่ใช่ของเรา
อ๋อไม่
เนี่ยตีคู่นี้
ด้านนี้สุทธิเท่าไหร่
อันนั้นเหรอ
ใช่
สองหมื่นนะบวกแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองจากราคาทองที่เขาตั้งไว้ผม เอาที่คุณสบายใจเลยเท่าไหร่อย่าคิดนาน
อือฮึ เอาหมื่นห้านะ
จัดไป
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
คุณจะซื้อหมื่นแปด
เอาหมื่นสี่นะเจ๊นะ
หมื่นสี่ไม่ได้จำนำหมื่นห้า
หมื่นห้าห้าแล้วกันนะเจ๊ หมื่นหกไป
โอเค
ใกล้เคียงปู่ทวดไม่ไม่แพง
เออเออ ปวดหัว
แต่อันนี้ไม่แท้เนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ่าซื้อกรอบไป หกพัน
อันนี้เติมไปพันห้า
ห้าห้า
เจ็ดพันห้า อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
แปดพัน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
แปดพัน
โอเค โอเค เบอร์สาม
ห้าพัน
อันนี้
จำนำมาสามพัน
เหรอเอาสี่พันนะเนี่ย
ได้ สิบสองชิ้นทั้งหมด
เจ็ด บวกอีกหนึ่งหมื่นสามพันเก้า เจ็ดคิดตกรถไป
คุณพจน์คิดให้ทีนะ
เจ็บบวกไปก่อน
อืม
ผมคิดเหรียญเนี้ย อันเดียวอันเนี้ยผมไม่ได้คิดเจ็บบวกไปอีกหนึ่งหมื่นสามพันเก้าเจ็บคิดผิด เดี๋ยวเจ็บคิดอีกที ค่อยๆบวกไปหนึ่งหมื่นสามพันเก้าย่อมนั้นตรงเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก
เอานะ คุณมาผมเชื่อใจคุณอยู่
เป๊ะ
ว่างๆเข้าไปนั่ง รับลูกสำคัญกว่า
รับลูกก็สำคัญ
ทุ่มหนึ่ง
ให้ก่อนนั่งรอครับแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก สองหกสามสี่
สาม สองหกสองสี่
สองหกสามสี่
พอดีแต่ว่าอันสุดท้ายหมื่นสามห้าไม่ได้จดหมื่นสามห้า
หนึ่งหมื่นสามพันเก้า
คนเสีย
ไม่ต้องหรอกเนี่ยเจ๊ก็ทำได้
ผม
ทำไมวันนี้ถึงเลือกมา หาพี่พจน์คะ
หนึ่งผมดูโง่เฮงสองผมดูการพูดการจาชัดไหม
วันนี้เอาพระมาประมาณเท่าไหร่คะ
ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ผมตั้งใจว่าวันนี้มาจบอย่างเดียว
กี่องค์ประมาณ
สิบสอง
หมดไหมได้หมดไหมคะ
ฮะได้หมด เพราะมันเลี่ยมทองยังไงก็ต้องซื้อได้อยู่แล้ว
วันนี้ได้ไปเท่าไหร่คะ
ไม่ไปอ่ะ
น่าจะสองแสนกว่า โอ้ เที่ยวหมดไปเยอะแยะกว่านี้เยอะแยะ
เจกพร้อมรายการทั้งหมด เขียนโดยละเอียด
มีอะไรไหมครับ
อีกนิดนึงเป็นไปตามที่เราคาดหวังตั้งแต่ตอนเดินมาไหมคะราคานี้
ไม่คาดถ้าคาดเขาซื้อผมไม่ได้หรอก ผมพอรู้
บอกต้องเกินคาด
เกินคาดหรือน้อยกว่าคาด
เท่าไหร่ก็ผมจะทำให้ดูว่าผมถามใครแล้วผมคำไหนคำนั้นขายคนนั้น เพราะผมพระผมไม่มีต้นทุนพระลงจำนำ
นี่ยังไม่ไม่เหลือไปให้ลูกหลานเลยเหรอคะไปหมด
โอ้เหลือเยอะนี่เขามีตลอดเขาเป็นอาชีพ
พระผมไม่สนใจผมนับถือท้าวเวสสุวรรณองค์เดียว ไว้ในรถ
นี่นี่เขาเป็นอาชีพ เขารับจำนำ จำนำกรอบทองไงบางทีของหลุดเขาก็ได้มา นี่ถือว่าเป็นอาชีพที่แบบว่า อีกอาชีพหนึ่งแล้ว
บ้านผมสายขาวพูดอย่างนี้ดีกว่า เทาไม่มีนิดนึงก็ไม่มีเทา ไม่มีเทา
อ่ะทำไมถึงบอกพี่พจน์สายขาวคะ
หนึ่งการพูดจาเขาตรงไปตรงมานะเหลี่ยมพ่อค้ามันมีทุกคน นะแต่ว่าเขาพูด มีหลักการและเชื่อถือได้ ไม่ใช่บอกบางคนบอกโอ้ยคุณจะขายพระห้าแสนคุณไม่เอาพระมาให้ดูอ้าว เห็นเงินใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยผมมีธุระอยู่ผมจะไปยังไงใช่ป่ะ
มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะที่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
และคิดว่าจะมีครั้งต่อๆไปด้วย
โอ้
มาจากไหนคะ
สุขุมวิท
อย่าบอกเยอะเดี๋ยวบอกหมดเดี๋ยวบอกหมด
เออเดี๋ยวเจ้าหนี้ตามผมถูกก็อยาก
โอเค
ไม่มันมันของจริงอ่ะเขา เราดูปุ๊บเนี่ยโง่เฮงเขาได้ทุกอย่างได้หมด แล้วเขาไม่อวดร่ำอวดรวย
โอ้โห ก็มีตังค์ซื้อพระก็พอแล้วซื้อพระเจก
เขาถ่อมตัว แค่เขาพูดมาว่าเขาซื้อกับใครบ้างผมก็รู้แล้วเขามีเท่าไหร่ เชื่อไหม พันอย่างต่ำ
ให้เยอะด้วย
ถ้าไม่โดนก่อนหน้านั้นสองร้อยนะ ผมยังรู้ด้วย ป่านี้ไม่ต้องไปอยู่ทองหล่อมานี่ต้องนานแล้ว
เจกขอบคุณครับ รู้หมดทุกอย่างเลย
เจขอบคุณมากค่
ครับผมโอ้โห
เจกขอบพระคุณนะครับ
ะ
ออกทีวีเหรอ
ไม่นิดหน่อยนิดเดียว
ไปส่งเจก
ตายแล้ว
จำไม่ได้หรอกใส่แมสจำไม่ได้
ทำไม
มีก็จำไม่ได้พวกนี้มัน
ไม่ได้ออกอะไรมากเลย ช่องเก้าวันเสาร์
โอ้โห
ช่องเก้าวันเสาร์บ่ายสองโมงเฮียช่วงนั้นก็ปิดทีวีแล้วเฮียไม่อยากดูนะ
เหรอเออสองโมงไม่มีคนดูสองโมงไม่มีคนดู
แล้วก็วนใน YouTube TikTok Facebook เท่านั้นเอง
โอ้ตายเลยลูกสาวผมแม่งด่าผมแน่เลย
นานๆนิดเดียว
เจกขอบพระคุณ
ครับ
เจกเอารถจากไหน
เดี๋ยวข้างล่าง
ได้เลย
เดี๋ยวไปรับลูกทุ่มหนึ่ง
ได้ครับเจกขอบพระคุณนะครับ
เฮ้ยอย่าล้อเล่นนะ เดี๋ยวหลานผมนั่งบอกผมเอาไปเยอะ
นี่ ต่อไปก่อนต่อไปก่อนเดี๋ยว รอไปก่อนเดี๋ยวออนเอง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ